เอาละครับ สวัสดีเพื่อนพี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับ ธนพรไลฟ์สไตล์แบกเป้ตามสบายสบาย กับธนพรเด้ อะไรเอ่ยเห็นไหมเพื่อนๆ ครั้งหนึ่งนะคะธนพรได้แต่ ดูใน YouTube แต่ครั้งนี้เนาะ ธนพรได้มาเนาะ เขาชีจันทร์นะจ๊ะ สักการะบูชาท่านด้วย กายวาจาใจสำหรับธนพรเนาะพาเพื่อนๆ รับชมในวัน สิบสาม วันเทศกาลมหาสงกรานต์นะจ๊ะ บรรยากาศดีมาก เมื่อกี้
ลุงจะถ่ายตรงไหนอีกไหมจะถ่ายให้
เขาแนะนำนะครับ เขาใช้ฮอขึ้นไปยิงเลเซอร์ด้วยทองคำนั้นเนี่ย ใช่ไหมเพื่อนๆ พาเพื่อนๆชมไปแล้วนะครับ บรรยากาศ บนเขาชีจันทร์ ธนพรแบกเป้ตามสบายๆตามสไตล์ของธนพรอยู่แล้วนะนี่คือแบกเป้ยังแบกอยู่นะครับเป้นะครับ ขอขึ้นสักการะบูชาท่านพาเพื่อนๆไปด้วยนะ พาเพื่อนๆเดินทางมากับธนพร สองห้าสามเก้านะครับสร้าง พระพุทธมหา วชิระอุตตะ
เอาเว้ย ทำตาลายกันนี่ตะกองเนี่ย
ว้าว นี่แหละครับสบายสบายสไตล์ธนพรอยู่แล้วนะครับเก็บภาพเก็บบรรยากาศให้ เพื่อนๆให้ได้รับชมนะครับ สวย ว้าว ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับธนพรเห็นไหมสูงใหญ่ กว้างขวาง ดอกไม้นานาพันธุ์ ผู้คนขึ้นมาสักการะบูชาเนาะ เดี๋ยวขอไป
คอยเก้หรอวะ
โอเค นักท่องเที่ยวเยอะนะ เป็นวันมหาสงกรานต์นะครับ อันนี้ก็จะถ่ายให้ฟังนะครับ ให้เพื่อนๆได้อ่านไปเลยก็ได้กัน พระมหา รัฐบาลและประชาชนชาวไทยร่วมกันสร้างนะครับ พระมหาวชิระอุตตมโมภา ภาสตดานะครับ พระมงคลประจำรัชกาลที่เก้า ณ นภาเขาชีจันทร์แห่งนี้นะครับ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมนะคะ ถวาย เนาะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า สิบห้าธันวาคมพุทธศักราชสองห้าสี่สี่นะคะ ณ วัดวันอาทิตย์ที่สิบหกด้วย ว่าเขาเอาเงินขึ้นไปทำไมนะ อ่ะ ในเมื่อเขามาแล้วเราก็ตามเขานะครับ ธนพร อะไรที่ของธรรมดาเนาะ ในเมื่อเขาเอาตรงนี้ ธนพรก็จะเอา เอาตรงไหนอะ <laughs> เพื่อนๆว่าตรงไหน อ้าว เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ ว้าว นี่อะ ตั้งแล้วก็ต้องตั้งให้สวยๆ ตั้งให้ดีๆ <laughs> เนาะเนาะเนาะ นี่นะคะ ฝากเอาไว้เป็น เอ่อ ที่สักการะบูชาเนาะ สำหรับประชาชน นี่นะครับ บรรยากาศสวยงาม มีหลายสถานที่นะ ที่ธนพร ก็ น่าท่องเที่ยวมากมายนะครับ อิสระเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆนะครับ เอาละครับ ขอพอซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป ฝากกดติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งในการแจ้งเตือน ดูให้จบนะจ๊ะ สักการะบูชาในวันที่ สิบสาม ด้วยกันนะครับ มาไหว้ ผู้ใดไหว้ ผู้ใดกดไลค์ กดเลิฟ ก็ขอให้ร่ำรวยเฮงปังปัง ใครที่ข้ามก็อย่าข้ามนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบแล้วนะครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับ อ่ะ จบด้วยพระอาทิตย์กำลังจะตรงหัวด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปต่อไป